สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าแหม่มจะผัดสะตอนะคะ มีสะตออยู่กล่องนึง มีสะตออยู่กล่องนึง แล้วก็หมูอ้าวลืมหยิบหมูมา แป๊บนะคะ ไปเอาหมูก่อนนะคะ ได้มาแล้ว นี่ค่ะ หมู วันก่อนนี่รวนไว้แล้ว ลูกชิ้นใส่สองอย่างเลยค่ะ เพราะว่าสตอมันเยอะมาก เหมือนเดิมค่ะ ผัดไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมือง <laughs> ผัดกับพริกแกงนะคะ ผัดกับพริกแกง ก็ใส่ เหมือนเดิม ทำกับข้าวป้าแหม่มไม่ค่อยใส่เครื่องอะไรเยอะค่ะ มี อ่า อะไรอะซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย แล้วก็ถ้าบางทีก็จะใส่ ผงปรุงรส บางครั้งก็ไม่ได้ใส่ กินง่ายซะชินแล้วค่ะ กินอะไรก็ได้ ง่ายๆได้ๆอันนี้พริกก็ น้องชายก็ไม่กินเผ็ด ก็ไม่กินเผ็ด อย่างนี้เนาะ ซื้อมาสิบบาท ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งพอนะ หมูหมูก็เยอะนะเนี่ย หมูก็เยอะ ซื้อว่าจะมาทำอ่าอะไรอะ จิ้มจุ่ม ไปโน่นไปนี่ไปนี่ไปโน่นไม่ได้ทำสักที ก็เลย แปลงร่างมาเป็นผัดเนี่ย พริกแกงเดี๋ยวนี้นะเนี่ย มันก็ดูเหมือนเครื่องไม่ค่อยครบเท่าไหร่นะ แต่เจ้านี้ใหม่เพราะว่าตลาดก็ใหม่ไม่เคยจอดเลย เมื่อวานนี้จอดแวะซื้อ ตลาดตรงแถวเขาเรียกอะไร คลองคลองเจ็ดหรือเปล่าไม่รู้คลองเจ็ดหรือคลองสี่อะไรเนี่ย ดูพริกมันเหมือนพริกยังไงไม่รู้ มันไม่เหนียวเหนียวเหมือนเมื่อก่อน เยอะเลยนะเนี่ย หมูก็เยอะ ลูกชิ้นก็เยอะ เนี่ยค่ะลูกชิ้น ใส่ไปเลยเนื้อเนื้อ เล็กๆมีต้าไหม แต่ใหญ่มีต้าทำ นี่ แต่ความที่ป้าแหม่มไม่กินไม่กินสตอดิบนะคะ ก็เลยจะใส่ตอนนี้เลยนะคะ ผัดไปพร้อมกันเลย แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งหมูกับลูกชิ้นสุกแล้วอ่ะ โอ้โห พอกันเลยค่ะ ปริมาณ หมูลูกชิ้นกับสตอ <laughs> โอ้ เยอะมาก เยอะมาก เน้นโปรตีน โปรตีน <laughs> โอ้โห หมูเป็นหมูลูกชิ้นเป็นลูกชิ้นเลยปะ แก๊สถ้าจะหมดหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยดูมันไม่ค่อยเร่งไม่ค่อยขึ้นเลย เร่งไม่ค่อยขึ้นถ้าจะหมดละใกล้หมด อืม ดูสิคะเนี่ย เออ สตออวบอ้วน อวบอ้วนเหมือนคนผัดเลย เนี่ยดูสิเม็ดใหญ่ๆเป้งๆมันก็มีเล็กบ้างนะ แต่เราก็ตักแต่ใหญ่ๆอวด สูตรเดิม เราจะใส่ให้น้อยหน่อยเพราะมันมีพริกแกงด้วย พริกแกงเขาจะ ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้พริกแกงเค็มแทบทุกเจ้าเลย เราก็ไม่ต้องใส่เท่านี้เยอะ กันไว้ก่อน เดี๋ยวจะเค็มไปกันใหญ่ ปกติใช้ ใช้แบบนี้ผัด วันนี้ ลืมหยิบผิดแล้วก็เลย ใช้นี่มาเรื่อย เรียบร้อยเราก็ใส่น้ำร้อนไปหน่อยนึง น้ำต้มสุกที่มันเดือดแล้วค่ะใส่ไปหน่อยให้ได้ เร็วขึ้นมา จับจับจับ ใส่นี่สักนิดนึง โอ้ยสีสัน น่ากินเชียว เดี๋ยวเคี่ยวไปอีกนิดนึงค่ะให้สตอสุกสุก <laughs> เออกินดิบไม่ได้ เสร็จแล้วค่ะ นี่เลย อวดอย่างนี้อีกแล้ว <laughs> ยกกระทะมาเลย โอเคค่ะวันนี้ป้าแหม่มก็ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ นี่ สีมันก็จะไม่เขียวหรอกเพราะว่าป้าแหม่มชอบสุกๆโอเคค่ะขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ